สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็พบกับป้าปออีกแล้วนะคะป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ประจำวันที่ 30 มกราคม 2564 สำหรับในประเทศไทยนะคะ สถานการณ์ผู้ติดเชื้อก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เกือบจะพันคนอีกแล้วนะคะ ก็คือ 930 คนเลยค่ะ เป็นผู้ที่ติดเชื้อภายในประเทศ 916 ราย เป็นผู้ที่ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 14 ราย แบ่งเป็นค้นพบจากการเฝ้าระวังและ ระบบบริการนะคะ 27 ราย เป็นการค้นหาจากผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน ก็คือเข้าไปคัดกรองเข้าไปค้นใน ชุมชนที่คิดว่าเสี่ยงนะคะ เจอไป 889 รายค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศไม่เข้าสถานกักกัน 3 ราย แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แล้วก็อยู่ในสถานกักกัน 11 ราย เป็นผู้ที่หายป่วยแล้วนะคะ 11,505 ราย มีผู้ที่กำลังรักษาอยู่ 6,371 ราย เป็นยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม 17,953 รายค่ะ วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 ราย รวมเป็นผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 77 รายค่ะ คิดเป็นร้อยละ 0.43 สำหรับแต่ละภาคนะคะ มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันจำแนกตามพื้นที่ที่มีการรักษาก็คือ อยู่ที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรี 3,477 รายค่ะ วันนี้มีเพิ่มทุกภาคเลยนะคะ ภาคเหนือก็เพิ่ม 1 คนค่ะ รวมเป็น 336 คน ภาคกลางก็มีผู้ที่รักษาอยู่ 13,157 ราย สูงที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เพิ่มเป็น 172 ราย ก็คือเพิ่มมา 6 รายจากจังหวัดมหาสารคามนะคะสำหรับภาคใต้ก็ 811 รายค่ะ ก็เพิ่มไป 2 รายนะคะสำหรับประเทศไทยตอนนี้จัดอยู่อันดับที่ 118 ของโลกค่ะ ก็เถิบขึ้นมาทุกวันนะคะ เมื่อวาน 119 ตีตื้นขึ้นมาเป็น 118 อันนี้ไม่ได้น่าภูมิใจนะคะ แสดงว่าการติดเชื้อหรือว่าการควบคุมของเราก็ ไม่ดีนะคะ มีผู้ติดเชื้อ มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ต่อมาเรามาดูสิคะว่าสถานการณ์โควิดในระดับโลกเป็นยังไงบ้าง มีผู้ติดเชื้อยืนยันจาก 217 ประเทศ 2 เขตบริหารพิเศษ 2 เรือสำราญนะคะ มีผู้ติดเชื้อจำนวน 102,628,593 รายค่ะ เป็นผู้ที่รักษาหายแล้ว 74,325,752 รายค่ะ ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 2,216,285 รายค่ะ คิดเป็นร้อยละ 2.2 ค่ะ สำหรับผู้ติดเชื้อยืนยันสูงสุด 5 อันดับแรกของโลกก็ยังเป็น เจ้าเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย และอังกฤษนะคะ สำหรับยอดผู้ติดเชื้อของสหรัฐก็มี 26,512,193 ราย อินเดียก็ 10,733,300 13,487 ราย ส่วนบราซิลก็อยู่ที่ 9,119,477 ราย รัสเซียก็อยู่ที่ 3,813,048 ราย อังกฤษอยู่ที่ 3,772,813 รายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้น้อยเลยนะคะ เรารับรู้แล้วเราก็เฝ้าระวังตัวเองนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องอสม นอกจากจะดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว แล้วก็ยังดูแลชุมชน ช่วยกันสอดส่องดูแลค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะ ดูแลให้มีการกักกันอย่างเข้มงวดเพื่อจะได้ไม่ไปแพร่เชื้อนะคะ เมื่อครบ 14 วันเราก็การันตีเขาเรียบร้อย ไม่มีการติดเชื้อชุมชนของเราก็จะได้ปลอดภัยร่วมด้วยช่วยกันค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ